4:30คือเวลาของพิกัดข่าวทั่วไทยนะคะวันนี้วันอังคารที่ 12 เมษายน 2559 อยู่กับเรา2คนคุณมนชัยและดิฉันสุชาดาค่ะ
อีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ระยะเวลากับบางพื้นที่อาจจะเหลื่อมกันหน่อย แต่เราจะนับ 13 14 15 เป็นช่วงสำคัญ ตอนนี้หลายภาคก็จัดกิจกรรมเตรียมตัวกันแล้ว
ค่ะ ค่ะคึกคักทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นหลักๆค่ะอย่างที่กรุงเทพมหานครที่ถนนข้าวสารก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะคุณมนชัย
ครับ กับกรุงเทพมีข้าวสารต่างจังหวัดมีข้าวเหนียวแล้วก็อีกหลายๆข้าวเลยนะครับเชื่อว่าปีนี้คนจะยังคึกคักแต่ต้องประหยัดน้ำกันหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้นายกย้ำนะคะว่าต้องใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าที่สำคัญคุณผู้ชมเตรียมหรือยังฟอกกี้เอาไว้ฉีดช่วงสงกรานต์ด้วย
ฮะ ครับก็ถ้าเกิดจะเอาจากที่บ้านที่เป็นที่ฉีดผ้าก็เปลี่ยนน้ำก่อนด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตาบอดนะคะถ้าเกิดไปเอาน้ำยาฉีดผ้ามาฉีดนี่ไม่ได้เลยค่ะ
ครับนอกจากต่างจังหวัดจะเตรียมพร้อมใจกลางเมืองที่สตูดิโอนาวแอทสยามเราสยามสแควร์เขาก็เตรียมพร้อมเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ภาคเอกชนต่างๆจัดงานสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าชาชาชาคุณสุชาดาดูชื่อสิครับ
ค่ะโอ้โหแค่ชื่อนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยบรรยากาศจะคลึกคลื้นขนาดไหน
ครับมีนี่คือจัดเป็นครั้งที่ 5 แล้วแล้วก็ที่สยามสแควร์เขาจะเน้นวิถีไทยแต่ละจุดก็จะมีการแสดงแบบไทยแล้วก็เราจะเห็นผ้าขาวม้าเห็นกิจกรรมจากภาคเอกชนศิลปินดารามาเพียบทีเดียวนะครับจัดตั้งแต่ช่วง 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม 13 14 15 จุดสำคัญคือปีนี้แล้งขนาดนี้ทีมงานจะเตรียมการอย่างไรและที่สำคัญความปลอดภัยที่บางคนอาจจะห่วงเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเชื่อว่าจะมากันเป็นแสนๆคนในช่วง 3 วัน
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเตรียมพร้อมแค่ไหนเดี๋ยวผมจะไปคุยกับผู้บริหารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่เนี่ยนะครับไปติดตามรายละเอียดในช่วงพิกัดข่าวค่ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวต้องติดตามดูกันนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายๆที่ก็เตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็เรื่องสถานที่แล้วด้วยคุณมนชัยปีนี้ธีมผ้าขาวม้าแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเกิดจะมาเล่นสงกรานต์แถวๆที่บริเวณสตูของนาว
ฮะ
มีไอเทมเป็นผ้าขาวม้าติดมาด้วยก็น่าจะดีนะ
ครับ ไปชาชาชากันนะครับ